ตำรวจเชียงของกวดขันวินัยจราจร เพื่อลดอุบัติเหตุ จากเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่ผ่านมา ต่างคาดกันว่าจะมีนักท่องเที่ยวขึ้นมาเที่ยวยังภาคเหนือกันมากขึ้น แต่ด้วยเหตุการณ์แพร่ระบาดของไวรัสโควิด-19 ทำให้จำนวนของนักท่องเที่ยวลดน้อยลง ทางพันตำรวจเอกชัยยุทธ ฉิมพลี ผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรเชียงของ ได้มอบหมายให้เจ้าหน้าที่ตำรวจผู้ใต้บังคับบัญชา ออกกวดขันวินัยจราจร ตามมาตรการลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงปีใหม่ที่ผ่านมา หน้าเทศบาลเชียงของ โดยเหตุการณ์ทั่วไปปกติ จำนวนรถไม่มากอย่างที่คิด วลิศลา ทินนา นิว 108 มวลชนทีวี สำนักข่าวภูมิภาค และนิวมหาชนภาคเหนือ รายงาน